เราเรามีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้แหละ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อันนั้นใครอ่ะ
ไปคุยสภาไปคุยสภาไปคุยสภา
เดี๋ยว
แก๊งแก๊งโฮปทาว
ยี่สิบหรือยี่สิบห้าวะเออเอาป่ะตั้งชื่อแก๊งโฮปทาวน์เลยป่ะวะ
ขอ
โฮปโฮปอย่างเดียวไหมไม่ต้อง
เอาไหม
โฮปอย่างเดียวไหม
เอางี้คือคือเราอ่ะเราคือเราแยกแยะได้เว้ยเอางี้ตรงเนี้ยเราอยู่ด้วยกันเว้ยกับโฮปแล้วเราค่อย
บ้าๆเราก็ต่อยกันต่อ
บ้า
เอาปะ
ไม่แต่เราจะรักกันมากขึ้นนะนี่
ไม่ไม่ไปคุยสภาก่อนว่าได้ได้
ได้ได้ แต่ตอนนี้อยากรู้ว่ายี่สิบหรือหรือยี่สิบห้าสล็อตวะอยากรู้ตรงนี้แหละ
ยี่สิบห้ามันพี่
ไอ้แกรู้เองอีกรู้
เอาอีกแยะเอาอีกแยะเอาอีกแยะ
รู้ไม่ถามเขาก่อนดิเอาอีก
เอาอีกแยะเอาอีกแยะยังไม่ทันถามเลยเอาอีกแยะ
เลยเปล่าเป็นสภาเลยไหม
ยังไม่ได้คุยเลยเอาอีกแยะเอาอีกแยะ
ชื่อช่วย
ยังไม่ทันคุยเลย
เออ สวยเองสวยเอง
เอาศพร่วง
โอ้โจ๊กโอ้โจ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่สมบูรณ์พีพีตายเหี้ยพีตาย
เอา
ตายคู่เลยพี่ไปเก็บมันพี่โปไปเอาอีกศพด้วยพี่โปไปเอาอีกศพด้วยไปเอาอีกศพด้วยพี่โปพี่โป
ต้องหีบนะพี่โปต้องหีบ
ไหนกูต้องเอาอีกเหรอ
เออพี่พี่พี่ตายพี่ตายตาย
ลำบากเหลือเกินนี่เหี้ยชีวิตป่วยแต่ละคน
โชว์อย่าโชว์
เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
คนไทย
เอานะไอเหนียวพูดจริงนะโฮปโฮป
ใจเย็นครับ
ขึ้นขึ้นแก๊งโฮปทาวจริงนะไอเหนียวเอาจริงนะเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เราเอาทาวด้วยเหรอมัน
เอาไปเลย
เอาโฮปอย่างเดียวไหม
จะเอาชื่อแก๊งโฮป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 อะไรดีวะ
โฮปไหม
โฮปอะไรดีวะ
โฮปเอ็ก
โฮปทาวโฮปไทม์โฮปไทย
โฮปไทม์
ไทย
โฮปไทม์ไทม์โฮปโฮปไทม์เอาป่ะโฮปไทม์โฮปไทม์ก็ได้นะ
โฮปไทม์
เอาป่ะโฮปไทม์
เวลาความหวังนี่
เอาไหมเวลากับความหวังไหมเอาป่ะเดี๋ยวโฮปไทม์นะนะโฮปไทม์นะ
โอ้ย
ขอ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 ก่อนแต่ไทม์โฮปหรือโฮปไทม์พี่
เอาเอาโฮปไทม์ดีกว่าโฮปไทม์
เออมันก็ได้เป็นเวลาความหวังใช่ป่ะ
ใช่
แต่แต่แต่เมื่อกี้ เหมือนจะโดนนะเหมือนจะโดนนะเหมือนจะโดนโอ้โห
แต่แต่กูว่าถ้าเราเอาสวัสดิการแล้วเราอยู่ด้วยกันกูไหวกูว่าเราไหววะ
เออไหวไหวไหว
พี่
จริงด้วย
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
เออเอาเลยเดี๋ยวคุยกัน
ชุบก่อนโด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 นชุบชุบชุบ
มีเอดีไหมครับ
หนึ่งเก้า
กูมีกูมีกูมี
วงเล็บอะวงเล็บเปิดวงเล็บปิด
พี่ชายเลขอะไรครับ
พี่ชายอะไรนะขอใหม่ได้ไหม
หนึ่งหนึ่งเก้า
แก๊งโฮปไทม์ครับผมจะขึ้นแก๊งโฮปไทม์ครับ
พาเปล่าอยู่
ผมกระเป๋าหนึ่งหกเก้าเจ็ดครับ
ทีซีครับทีซีคุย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 เรื่องสวัสดิการ
ต่อเรื่อง
ได้ครับ
ครับ
ขอขอทีซีนี่
พี่โปพี่โป
ทีซีครับ นี่ทีซีครับ
มาด้วยกันใช่ไหมครับว่าไง
ใช่
มาด้วยกันครับ ถ้าถ้าขึ้นขึ้นนี้มันได้อะไรครับ
ขึ้นขึ้นยังไงนะครับ
ขึ้นสล็อตอะที่ว่ามันได้ได้ปืนได้ไม้ได้มีดได้รถ
สวัสดิการ
ถึงสวัสดิการนะครับสวัสดิการได้อะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ให้ให้ผมอ่านให้ฟังเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับอ่านให้ฟัง
เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่
พี่โปชุบหน่อย
อยากรู้ว่าสวัสดิการเมืองนี้เขาให้อะไรบ้างครับแล้วก็กี่สล็อตอะไรอย่างเงี้ยครับอธิบายให้ฟังหน่อย
อาจจะเป็นอ่าก็อันดับแรกคือเราต้องมายืนครบสล็อตเลยยี่สิบคนเอ้า
เอ้าอ๋อ
อ๋ออ๋อ
โอเคโอเค
โบนไอ้โบน
ครับผมต่อเลย
ไหมไปอยู่ไปอยู่กับแจ็คกี้ไหมเอาไหม
เอาตรงนี้ก็ได้
ให้เปียกคุยให้
ไม่เอาพี่ ผมผมมีครับ เอ ดี เอ้าไปไหนละ
เอาไปไหนอะเอา
ที ซี ครับ
เอาหน่อยครับเอาให้จบหน่อยครับ ที ซี
ยังไงครับ ที ซี ผมผมอยู่ที่นี่ครับผมอยู่ที่นี่ครับ
เอ้ยปรับปรับ
พี่บิลลี่ป่ะครับ
ปรับลงมา
ไม่ใช่ครับเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยครับ
แซบป่ะ
โอ้
ยนี่พี่บิลลี่แซบป่ะครับ
โอ้ไม่ใช่ครับ
โอ้ยไม่ไม่ได้เสียงดังคิดถึงครับคิดถึงครับ
ไอเนี่ยมึงรุ่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โคตร fake อะกูบอกนะ fake จัดเลย
fake อะไรครับ fake อะไรครับสมัยนี้เขาตีรันฟันแทงนายอยู่ไหนอะ
ไอไอเหมียวเหมียวไอเหมียว
เนี่ยฟอร์มรุ่นใหญ่เลยดิเอาเลยเปียวเลยเอาได้เลย
เอาเลยเอาเลยจะทำอะไรผมเอาเลยนะ
ยังไงเนายังไงเนา
ตอนนี้เอาเลยไหม
เปียวหักหน้ากูอีกนะ ไปเรียกแม่งไปดิหน่อย
ก็จะเป็นอ่ายืนยี่สิบสล็อตก็จะได้เป็นไม้ห้าปลาฉลามสิบห้ามีดเจ็ดก็แล้วกับปืนสี่ครับ
โอ้ยปืนสี่ปืนปืนนี่บวกอะไรครับ
บวกอะไรครับ
บวกอะไร
อ่าตอนนี้คือปืนคิดว่าน่าจะเป็น เอ็ม เค ทู เปล่าๆยังไม่บวกให้เพราะว่าตอนนี้คือด้วยความที่ประเทศยังไม่ได้เปิดเล่นปืนนะครับ ก็เป็นไปตรงไปก่อน
แค่ เอ็ม เค ทู ก็ดีกว่าที่นู่น
แต่ว่าแต่ว่าไอ้เรื่องเรื่องบวกเนี่ยเดี๋ยวรอพี่ต้ามาตัดสินอีกทีนึงว่าบวกอะไรยังไงแต่ว่าคร่าวๆบอกแค่ว่าเป็นไม้มีดแล้วก็ เอ็ม ไนน์ ดีกว่าครับปืนนี้คิดว่าให้ไปอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ไงนึกออกไหม
ขอขอเยอะกว่านี้ได้ไหมครับไม้
ขอเยอะกว่านี้หรอ
ครับ
รู้สึกว่ามันพี่ต้าได้ให้แค่นี้ครับ เป็นห้าไม้ห้า เอ็ม ไนน์ เจ็ดแล้วก็ไว้
แล้วรถเนี่ยให้เดินเดิน
รถรถจะมีรถแบบว่าแท็กให้สี่คันแล้วก็รถอาห้าร้อยโลให้ห้าคันครับ เป็นสามสิบวัน
แท็กกี่คันนะครับแท็กแท็กกี่คันนะ
แท็กสี่
สี่คัน
ห้าโลเหรอครับ
ห้าร้อยโลอีกห้าคันครับ
ห้าคันสล็อตได้กี่คนครับสล็อตเต็มกี่คนครับ
ตอนนี้เต็มยี่สิบครับอนาคตยี่สิบห้าเร็วๆนี้ด้วย
ยี่สิบแล้วมีสำรองไหมครับ
อ่ายี่สิบห้าเร็วๆนี้เลยประมาณหลังวันที่สิบหกยี่สิบห้าแล้วครับ
อ๋อก็คือสำรองยังไม่มีก็คือแค่ยี่สิบสล็อตใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือน่าจะเต็มยี่สิบห้าหลังวันที่สิบหกเลยครับ
พี่ตามพี่ตาม
ก็อ๋อก็คือเตรียมไว้ยี่สิบห้าถูกไหมครับสักห้า
เตรียมไว้ยี่สิบห้าก็ได้ครับใช่
แต่ว่าอีกห้านี่คือเล่นหรือว่าสำรองครับอีกห้า
เล่นเลยครับเล่นเลย
โอเคก็คือยี่สิบห้า
แต่ว่าตอนนี้คือเต็มไม่ให้ยี่สิบเขาเปิดให้ขึ้นยี่สิบห้าหลังวันที่สิบหกเลยครับสิบหกนี้เลย
อ๋อยี่สิบหกวันที่สิบหก
สิบหกนี้นะสิบหกนี้เลย
ได้
อืม
เหนียวปืนสี่เหนียวปืนสี่
ฝั่งละสองไหมพี่ฝั่งละ
ได้อันนี้
เกาะ
ให้แต่อาวุธไหม
ครับเอมีมีเกาะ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 กับ เอ ดี ให้ด้วยแต่ว่าเพนต้องซื้อเอง
กระสุนแล้วครับ
ยังไงครับ
กระสุนคิดว่าน่ายังไม่มีให้นะแต่มีให้ในอนาคตเพราะปืนยังไม่เปิดให้อยู่แล้วอ่ะปืนยังไม่ได้เปิด
เอ ดีนี่ให้อย่างเท่าไหร่
แน่นอนใช่ไหมครับ
คิดว่ามีให้ครับคิดว่ามีให้
เกาะกับ เอ ดี นี่ให้อย่างเท่าไหร่ล่ะครับ
เอ่อเกาะให้สองพัน เอ ดี ให้ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเพนล่ะครับ
เพน
เพนต้องซื้อเองครับ
อ๋อ
โปโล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 เออเออโปโลเพิ่งมาเพิ่งเพิ่งเล่นครั้งแรกเหรอเพื่อน
ไม่ถามสวัสดิการไงเพื่อน
อ๋อโอเคเพื่อน
จะจะจะมาขึ้นแก๊งเพื่อนจะมาขึ้นแก๊ง
อ๋อโอเคเพื่อน
เอาดีเอาดีโปโลจะมาขึ้นแก๊งเหรอ
ใช่ใช่พี่จะมาขึ้นแก๊ง
แก๊งแก๊งชื่ออะไรครับ
โฮปไทม์
ฮะ
ไอเหนียว
เวลาแห่งความหวังครับเวลาแห่งความหวัง
โฮปไทม์โอเคครับ
เวลาแห่งความหวังครับ
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยแสดงว่าพี่แจ็คต้องอยู่ที่นี่แน่เลย
ก็คือจะมาขึ้นแก๊งโฮปไทม์พี่เพราะว่า
อืม
เดี๋ยว อธิบายดิ
เฮ้ยคิดเองดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะอธิไม่ได้คุยกันนะอันเนี้ย
เอาเนี่ยมึงจะขึ้นกับกูไหมมึงจะขึ้นกับกูไหมเนี่ย
เอาอะไรยังไงว่ามายังไง
เอาขึ้นแก๊งไม่ใช่หรอจะขึ้นด้วยกันไม่ใช่หรอ
ครับครับครับสวัสดิการอะไรนะครับ
ไอเหนียวมึงจะขึ้นไหมเนี่ยไอเหนียว มึงจะขึ้นไหมเนี่ย
ได้ได้มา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  ขอขอ
เออเอาเลย
เลข
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครับต้องขึ้นแก๊งก่อนนะ
เอาละ
เอาผม
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
แล้วก็ในส่วนของการรับสวัสดิการเนี่ยคือเราต้องยืนครบยี่สิบสล็อตให้พี่ต้าเห็นเลยนะครับแล้วก็พี่ต้าจะจะเอาอาวุธให้เองแล้วก็ตกลงกับพี่ต้า
ไม่พูดละถ้าถ้ากูพูดแล้วมึงไม่เอาอ่ะเหมือนมาถามฟรีแล้วมึงไม่เอากับกูอ่ะ มึงจะขึ้นไหมเนี่ยเขาถามมาเต็มเลยเนี่ย
ก็ก็เอาดีเอาดี
แล้วจะชื่อแก๊งเราชื่อว่าอะไร
ยังไม่รู้ว่ะ
พบไทม์ไง
ได้เหรอ
หรือจะ
มันจะได้
หรือจะเอา 21xLEET อ่ะ แบบไหนก็ได้เหนียว
ชื่อชื่อยาวมันจะใส่ยังไงพี่สองสองหนึ่งเอ๊ะมันจะเป็นอะไรวะ ที่สองหรอหรือที่หนึ่ง
ชื่อแก๊งมันเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้มั้งแต่ว่าเราตั้งไปก่อน
โอเคครับเดี๋ยวสมมติถ้าถ้าอยากขึ้นแก๊งเดี๋ยวไปเรียกทีซีตรงนู้นโอเคไหม
อ๋อได้ครับ
ได้ครับได้ครับตอนได้ตลอดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวมึงคุย
ได้ครับได้ตลอดเลยได้ตลอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันก่อน
อ่ะยังไงยังไง
จะขึ้นไหมเนี่ยสรุปมึงจะขึ้น
เอาดิก็คือแต่ชื่อแก๊งกูยังงงอยู่
เอา มึงคิดเลยเอาชื่อแก๊งชื่ออะไรอะแต่
ไอพีทคิดดิอ่าพีทพีท
เอา
พีทว่าไงเพื่อน
โฮปทาว
ไม่ได้ไม่ได้มันมันชัดไปมันชัดไปมัน
เพื่อนเดี๋ยวโดนด่าเพื่อน
โฮปทาวโฮปทาวไม่โดนนะเวลาความหวัง
เอาเป็น twenty-one
เฮ้ยเฮ้ยทูลีดมีคนบอกทูลีดว่าไงทูลีดเฮ้ยทูลีดที่อะไรวะไม่ไม่เอาไม่เอา
ทูลีดอะไร twenty ลีด
เออ
เออ
ไม่แต่แต่แต่ที่นี่ผมเห็นนะ twenty ที
เออว่ะ twenty ลีด twenty ลีดมีตัวย่ออะไรวะ
T T L P T L
ทอทหารสระอี
เอาเอาเป็นอังกฤษนะพี่
เออแล้วอิงอิงเหรออิง
คนคนดูครับคนดูครับช่วยคิดชื่อแก๊งหน่อยครับคนดูช่วยคิดชื่อแก๊งหน่อยครับ
แบบพวกสำเนียงเป๊ะ
ยี่สองหนึ่งหนึ่งสามสามเจ็ดเอา
อะไรนะ
สองหนึ่ง
โอ้ยยังไม่เอามาเป็นเลขหวย
ไม่ไม่ไม่งั้นงั้นเอาคนละครึ่งได้ไหมล่ะยี่สิบเอ็ดสามเจ็ดได้ไหมล่ะ
เออเนี่ยแหละ
ยี่สิบเอ็ดสามเจ็ดได้ไหมล่ะ
สองหนึ่งสามเจ็ดเหรอ
เออใช่สองหนึ่งสามเจ็ด
สองหนึ่งสามสามเจ็ดอย่างเงี้ยเหรอสองหนึ่งสามสามเจ็ด
ใช่ใช่ใช่สองหนึ่งสามสามเจ็ดเนี่ยคนละครึ่งนะคนละครึ่งนะถือว่าเธอคนละครึ่งอยู่นะพี่ผมว่า
สองหนึ่งสามสามเจ็ด
ละครึ่งคนละส่วน
S T
เว้นลีด
สองหนึ่งสามสามเจ็ด
twenty ลีด
สองหนึ่งสามสามเจ็ด
เอ้ยแต่มีคนบอกว่า twenty lead เขาบอกอะ twenty lead
เออ twenty lead ก็
ได้ได้
แต่ว่าสองหนึ่ง
เออ twenty lead
เออ
twenty ลีด
twenty lead
lead ที่เว้นเว้น
ลีดนะลีดนะไม่
ทลีดที่เว้นอะไรมึงอะทลีดที่เว้นอะไรอะน้อง
twen lead twen lead twen lead twen เหรอ
lead twen
ไม่ไม่คือไม่คือเลย
ไม่คือ
lead อ๋อ lead ยี่สิบเอ็ด
นี่ก็ไม่คือไม่คือ
โอ้ย ปวดหัวเออว่าไงน้อง
เอาอะไรดีวะ
แก๊งชื่อ แจ็คกี้ with family
อะไรอะอะไร
อะ
โดนแกล้งอ๋อโดนแกล้ง
เอา
นี่ไงได้อุ้มละ
ฮะอะไรอ่ะ อะไรวะ เอาเป็นไรอ่ะ เอาเป็นไรอ่ะ เมืองเป็นไรอ่ะ คนดูครับช่วยช่วยคิดชื่อแก๊งหน่อยครับช่วยคิดชื่อแก๊งหน่อย เดี๋ยวรีเดี๋ยวรี FiveM แป๊บ ช่วยคิดชื่อแก๊งหน่อยครับเดี๋ยวผมนั่งอ่าน ยี่สิบเอ็ด เอส ที หรอยี่สิบเอ็ด เอส ที เอาจะเอายี่สิบเอ็ดจบจบไปเลยเหรอก็คือก็คือเราจะใช้ยี่สิบเอ็ดเลยเหรอครับยี่สิบเอ็ดแบบจบจบไปเลยเหรอแค่ยี่สิบเอ็ดอะนะ ใช่ไหม เราจะใช้ยี่สิบเอ็ดจบจบไปเลยเหรอครับหรือว่าไงครับ ใช้ยี่สิบเอ็ดเหรอสรุปเราใช้ยี่สิบเอ็ดเหรอหรือว่าเราจะใช้สองหนึ่งสามสามเจ็ดเพราะว่าอันนี้คือมันจะเป็นสล็อตระหว่างครึ่งครึ่งของยี่สิบเอ็ดกับลีดครับ get ไหมคนดู อันนี้มันจะเป็นสล็อตครึ่งครึ่งของยี่สิบเอ็ดกับลีดครับ get ไหม ก็คือจะมีทั้งยี่สิบเอ็ดแล้วก็มีทั้งลีดครับอยู่ด้วยกันอะ get get ปะ ยี่สิบเอ็ดกับลีดอยู่ด้วยกันประมาณอ่าฝั่งละสิบคนอะเอาตัวเป้งๆแล้วก็ตัวที่ run ร้อยมาอยู่ด้วยกันอะ get ไหม จะเอาตัวเป้งๆแล้วก็ตัวที่ run ร้อยมาอยู่ด้วยกันอะ ผมก็เลยช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะเอาชื่อแก๊งชื่ออะไรดี เพราะว่าเราจะเอาตัวเป้งๆมาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้สล็อตมันยี่สิบอ่ะก็คือเราจะเอายี่สิบเอ็ดสิบคนแล้วก็ลีดสิบคนตัวเป้งๆอ่ะมารวมกันเอาคนที่ run ร้อยแล้วก็เล่นเล่นเก่งอ่ะมีประสบการณ์อะไรเงี้ย นี่ไงเรารวมกันเฉพาะกิจเป็นยี่สิบเอ็ดไงเอางั้นเหรอ ยี่สิบเอ็ดเท่สุดคนรู้จักเยอะทำมาดี ลีดก็มาจากเรือใหญ่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดจบจบ ยี่สิบเอ็ด X ลีด โฮปไทม์ไงเวลาแห่งความหวัง ไอเหนียว <laughs> ไอเหนียวมันอันนี้ดิไอเหนียวมันหลอนนะดิชื่อแก๊งมันแปลกๆอ่ะไอเหนียวมันหลอนนะดิ ไม่เล่นโฮปเลยเหรอครับ โฮปเหรอครับโฮปโฮปเปิดอยู่ครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่เล่นครับโฮปเปิดอยู่ครับแค่มาเดินเล่น STAR TOWN เฉยครับเดี๋ยวกลับไปเล่นครับเดี๋ยวกลับไปมาเดินเล่นได้เฉยครับ อันนี้ไม่รู้ข่าวเลยเหรอครับเนี่ยโฮปแค่โฮปแค่ปิดปรับปรุงแป๊บเดียวครับ ยี่สิบเอ็ดจบจบยี่สิบเอ็ด เอส ที one of lead one of lead ยี่สิบเอ็ด แอล ที ยี่สิบเอ็ด แอล ที มันจะแปลว่าอะไรอ่ะถ้า ยี่สิบเอ็ด เอส ที มัน ยี่สิบเอ็ด ไงแต่ถ้า ยี่สิบเอ็ด แอล ที มันจะแปลว่าอะไรอ่ะ ยี่สิบ lead อย่างงี้เหรอใช่ปะยี่สิบเอ็ด แอล ที ยี่สิบ lead ดิใช่ ยี่สิบเอ็ด แอล ที ไง ยี่สิบ lead ไงใช่ ใช่ไหม ใช่ไหมยี่สิบเอ็ด แอล ที ก็ยี่สิบ lead ไง ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวคุยกับไอเหนียวก็ได้ครับผมว่ามันน่าจะมีทางออกอยู่แหละผมว่ามันน่าจะต้องมีทางออกสักทางแหละ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เหนียวสรุปเอาไงดีวะ
ไม่เอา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 อะไรก็ได้ที่ที่ไม่ไม่ใช่ที่เบกกระดิดไหมแบบชื่อใหม่
ไม่ใช่ไปรวมกัน
ชื่
อใหม่ชื่อใหม่ไปเลยอะ
แจ็คอะไรจ๊ะ
หกซุน
หกซุน
พี่เมือกซุนเมือก
หกซุน
ซุนหกดีกว่าซุน
หกซุนหกเดี๋ยวเดี๋ยวหกซุนหน้ามึงอะแก๊งเฮียลิก
เหนียวเราเราคิดเราเราคิดชื่อแก๊งกันเองเลยปะเอาปะเป็น
เออเอาไปเอา
แก๊งใหม่อะแก๊งใหม่ที่เราคิด
เออก็แก๊งก็แก๊งเป็นเอาใหม่เลยไม่ต้องมา twenty ลีด twenty โหลด
ไม่เอาไม่เอาเออ
งั้นคิดใหม่นะ
สามดี
เออ X สาม D
เมื่อกี้มีคนบอก เอาอะไรก็ได้หน่อยลองคิดดิเอาอะไรก็ได้ปั่นปั่นก็ได้เอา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 ชื่อแก๊งปั่นปั่นก็ได้เอาดิ
วินลี่และของเพื่อน
บ้านมึงอะ
ใคร เอาอะไรดีวะ
แกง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 
มาละจู้
map map ที่เราว่าแต่ map ที่พวกพี่ไปเล่น map อะไรตั้งชื่อนั้น
เอางี้เราเราเราเอาพอยแก๊งเราก่อนพอยแก๊งเราก็คือเราขึ้นแก๊งมาเพื่อ
เอาอาวุธ
รันรันรัน
ไปตีทุกแก๊งเราตีทุกแก๊ง
มึงพูดตรงๆเลยเหรอมึงพูดตรงไปเปล่า
เอาอาวุธพี่แล้วสวัสดิการหมดก็แยกย้าย
ไม่สวัสดิการหมดก็ขึ้นอีกรอบไงเอาอีก
ใช่จนกว่าทุกคนจะได้ เอ็ม ไนน์ ทุกคนจะได้ปืนครบทุกแก๊ง
มาครบ
ก็คือ เป้าหมายของแก๊งเราเอางี้ดีกว่าเป้าหมายของแก๊งเราคือเราขึ้นมาเพื่อเราคุยกับเฮียว่าอะไรนะก่อนหน้านี้ ขึ้นมาเพื่อเตะเดินเตะฝุ่นถูกป่ะ
ใช่
แก๊งเพื่อเดินเตะฝุ่นแล้วก็ดู ดูลาดราวว่าเราแก๊งเราจะทำอะไรได้บ้าง
เดินเตะฝุ่นหรือจะเดินไปโดนเตะวะเนี่ย
จะโดนจะ
ไม่ถ้าฝุ่นเข้าตาถ้าฝุ่นเข้าตาแล้วก็เอาน้ำล้างไงพี่
จะไปเหยียบตีนใครไหมเนี่ยงานเนี้ย
ชูอิงชูอิง
แก๊งชื่อสกิบิดี้ทอยเล็ต
โอ้โหหนักเลย
หนักว่ะ
อืมไอ้เหี้ยอันนี้มึงคิดแล้วเหรอ
คิดแล้ว
โอ้
เอา
ไอสัตว์เวลามึงไปมี story มึงโดนบัฟแก๊งเนี่ยเหมือนตัวตัวแก๊งชื่อแก๊งแบบตัวตลกมึง
แล้วไง
เสียนะ
เออแก๊งตัวตลกไหมพี่แก๊งตัวตลกวะเอออย่างเงี้ย
เราเราเอางี้ก่อนก็ได้เหนียวเราเอา point ของเราก่อนแล้วกัน point ของเราคือเราอยู่แบบ เราเราอยู่ประมาณเดือนหนึ่งอะเพราะว่า
เอาอาวุธ
ใช่เราเราอาวุธอะ
เอาเอาปืนทางแก๊ง
แล้ว point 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 ของแก๊งเราคือเราเราขึ้นมา เราเราขึ้นมาเพื่อ
เอาอาวุธไง
อ่าเอาคิดดิเอาอะไรดี
เอาปืนทางแก๊ง
กูคิดไม่ออกเลยมึงเอาแต่เอาอาวุธกูคิดชื่อแก๊งไม่ออกเนี่ย
ชื่อแก๊งน้องไง
ชื่ออาวุธไหมล่ะ
อาวุธ
เออมันไม่เคยคิดอ่ะเออ
ออกอาวุธ
ออกอาวุธออกเออแก่กูเอา
แก๊งอาวุธ
เออแก๊งอาวุธ
เวลาเวลาโดนด่าแก๊งของใช้อะไรก็มึงไม่เจ็บหรอวะไอ้เหี้ย
คือเขาบอกว่า
แก๊งแล้วไง
ว่าพี่
คือเราจะคิดเราจะคิดเป็นชื่อชื่อใหม่เลยก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นยี่สิบเอ็ดชื่อเดิมเลยก็ได้ แบบไหนก็ได้ได้หมด
ไม่เอาชื่อชื่อใหม่ไปเลยชื่อใหม่ไปเลย
ชื่อใหม่เลยก็ได้
เราเรามากบดานด้วย
เราเราอยู่ในเมืองดาวใช่ไหม
เราเรามากบดานอ่ะ
มันเป็น star ใช่ไหมเนี่ยเราต้อง
เอาเป็นอะไรดีวะ
เติดจะหลับ
ฟันฟันโอไม่ใช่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 
มึง มึงเอาส่วนไหนมาพูดเนี่ย
พาพาพาราได
ฮะอ๋อ
หนุ่มนะหนุ่มนะ
เวลาเออเดี๋ยว
แก๊งหนุ่มนะไม่ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้
น้ำร้อนราดหน้า
แก๊งอะไรดีวะ
น้ำร้อนราดหน้า
ชื่อวิลลี่เด็กใต้อะ
เขามีชื่ออะไรบ้างนะเราหาชื่อดีกว่า
ไอไอเหนียวนามสกุลมึงอะไรนะสัตว์หมาเหรอ
สัตว์หมา
เออสันหมาไหม
มันหยาบไปพี่มันไม่
ไอ้แก๊งไอ้แก๊งสัตว์หมา
ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูถามไปเฉยกูไม่ได้จะเอา
เอา
เอางี้ไหม
ชื่อ
เอางี้ไหมเราเราเรารอให้พี่แจ็คคิดให้ก็ได้นะเหนียวเราแค่เราแค่รวมรวมสมาชิกกันก่อนนะป่ะ
ใช่ใช่
สิบคนเองสิบคนคนละ
สิบคนเองเนี่ยเนี่ยเราก็ได้ละห้าคนพี่
เออไม่แล้วไม่เราไปไปไหมเนี่ยไปไหมเนี่ยหรือว่าตอบตอบส่งส่งที่ว่าจะไปเนี่ยไปไหมยังไงจะได้จองที่พักเพื่อหรือไง
เดี๋ยวอันนั้นคุยคุยที่หลังก็ได้ผมมันใช้หลายอย่างถูกปะล่ะ
นี่เขาบิดอันนี้เดี๋ยวเขาบิดพี่นี่
อายุอายุอะไรอีกเราคุย
อ๋ออ๋อโอเค
ไปไปด้วยไปด้วย
เอาละ
แปลว่า
งั้น
ต้องมีหกดิ
งั้นเดี๋ยวหาเหนียวหาคนมาเลยสิบสิบคน
ได้เนี่ยพอไหมเนี่ยเอาเลยเปล่า
เอาดิเอาดิเอาเลยมาดิหาคนมาเลย
เดี๋ยวว่าเราพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก่อนเนาะ
ก็ได้หมดเอาแบบไหนก็ได้เหนียวเอา twenty-one สิบคน lead สิบคนหรือหรือ twenty-one มีมากกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูก่อนเพราะว่า lead อาจจะคนไม่ครบหรือ twenty-one อาจจะคนไม่ครบเดี๋ยวเอามารวมกันพรุ่งนี้แต่ว่าเดี๋ยว
ได้ได้
วันนี้เราไปเรา
งั้นเราไปเตะเตะคนก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยเตะฝุ่นก่อน
เออเราเตะ
ฝุ่นกินลม
แล้วเดี๋ยวเราคิดเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเหนียวมาบอกนะว่าสิบคนมีใครบ้างเคปะ
ได้ได้
เดี๋ยวผมไปหาของผมมา
ฮัลโหลครับเข้าแก๊งผมไหมครับ
ไหวไปพี่
หาเพชรในตรงอยู่แล้ว
แล้วแต่เพชรอย่างนี้มันรถใครนี่
ใช่เอา
ขอยืมหน่อยไม่ขึ้นได้ก็รถเราอะไรเฮีย
เฮ้ยไม่กูรถกูไม่ใช่สีนี้นะเดี๋ยวโดนนะกูว่าโดน
ก็รีบไป
กูไม่ได้นะกูว่าเสี่ยงเสี่ยงนะ
โทษโทษพี่โทษ
โอเคครับโอเคนี่ไงรถเราอยู่นี่รถเราอยู่นี่รถเราอยู่นี่นี่ไง
ครับครับครับ
โอ้รถไม่พออีก
รถเราอยู่นี่ไง
พี่สันพี่สัน
แทงดิแทงดิแทงคนดิ
พี่สัน
ไม่
ว่าไงว่า
ไม่อยากตายกูไม่อยากตาย
ไม่
กูไม่อยากตาย
แทงแทงกันเลยแทงกันเลยแทงกันเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่แทงแทงแทงหน่อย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 
มามา
มีน้องผมคนนึงไหมพี่
เออเอาไม่เป็นผมอ่ะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปเราจะไปคัดสมาชิกคนที่จะเข้าแก๊งเราประมาณคนละสิบคน แล้วพรุ่งนี้เราจะถามพี่แจ็คว่าเอาชื่อแก๊งชื่ออะไรดีจบจบเลย แล้วก็ขึ้นแก๊งพรุ่งนี้เลยเจ็บปะ
แก๊งชื่อว่าเด็ก
ไอเดี๋ยวมึงจะมึงจะไปเที่ยวปะเนี่ยมึงจะขึ้นใช่ไหมแก๊งอ่ะเหนียวขึ้นจริงๆใช่
ขึ้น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 
โอเค
ขึ้นใช่ไหม
พีทขึ้นใช่ไหมพีท
ขึ้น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  ก็นี่ไงชื่อแก๊งคิดได้แหละเด็กเหลือขอแหละ
เหนียวเคลียร์ดิแล้วเวลาโดนด่าใน story อ่ะ
ไอ้แก๊งเหลือขอ
เออ
เหี้ยโอ้โห
ไอ้แก๊งเหลือขอไอ้แค่มันพูดชื่อแก๊งก็เจ็บไรสัตว์
เอาแก๊งชื่อลูกกะหรี่อะ
ฮะ
ฮะ เดี๋ยวกันดิ
รอรอ
มันด่าเราไม่ได้นะมันด่า
มึงไม่ต้อง
เรามันโดนไปนะ
มึงไม่ต้องออกความคิดเห็นละพีทเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แจ็คดีกว่า รอรอพี่แจ็คดีกว่ามึงไม่ต้องออกความคิดเห็นละเดี๋ยวรอรอพี่แจ็คพอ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 เพื่อนพอก่อนพอ ตอนนี้ไปหาคนก็พอจบ พอยของเราก็คือไม่ได้เอาไม่ได้จะเอาชื่อยี่สิบเอ็ดแล้วก็ไม่ได้จะเอาชื่อลีดแค่นั้นแหละเอาชื่อ
ชื่อใหม่ต้องต้องใหม่ต้องใหม่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปคิดเดี๋ยวไปคิดเดี๋ยวไปคิด เอาปั่นปั่นนะใช่
เด็กดี
เด็กดีเอาไอ้เด็กดีไอ้เด็กดี เออ ครับ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีเอ้ย ดิดแม่งเลยเหี้ย
ขับรถอย่างนี้
เบิกก่อนไม่ใช่หรอ
หัวใช้ดิดป่ะ อ๋อกูกูรู้แล้วแก๊งชื่ออะไรดี กบดาน
ได้แล้วได้แล้วได้ได้ได้
แก๊งกบดาน
เออ แล้วนี่มันจะไม่ด่าอะไรกบเหรอ
ไอ้เหี้ยแก๊งกบโอ้โหโดนด่าไอ้คุยไม่เอาดีกว่า
ที่ที่พักพิง
ที่พักพิง
แก๊งพักพิงเหรอแก๊งพักพิงเหรอ
บ้านพักฟื้น
ว่าเมือง
ฟื้นเหรอไอ้ตัด
มาตายอีกอะมาตายอีกอะ
มึงเข็มขัด
ใครเข็มขัด
โอ้ห่วยไอ้เหนียวเหนียวมึงลงไปอุ้มนี่ โอ้ห่วย
ไงวะ
ตายไหมวะไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่รู้
พี่โปเก็บรถรถรถพี่เข็มขัดเสียปะเนี่ย
เออมีแบบที่ดีดตัว
ไหวใช่ไหมนี่มึงไหวกันใช่ไหมเนี่ย
อย่า
สองหนึ่งศูนย์สามน้อง
ขอเอ้ยขอเอ้ยชนเหรอขอโทษครับ ขอขอโทษครับ
ไอ้วิลลี่ชนเหรอ
ใช่หรือไม่
หน่อยหน่อย
ไม่ได้ชื่อวิลลี่นะ
วิลลี่
เกี่ยวครับ
ไม่ชื่อวิลลี่
เอ็มชนชนไม่โดนแก๊งชนโดนผู้หญิง อยู่
ชนได้ไงวะภาพเห็นไปชนเอา
เฮ้ย
ไม่ประเทศมัน พี แอล ประเทศมัน พี แอล ขึ้นมึงต้องขับช้าๆเวลาอยู่ใกล้คนอ่ะ
อย่าง story มันไหมนี่พี่โบ
นะฮะเล่นได้อยู่ตอนนี้มันเป็นช่วงฟาร์มไงประเทศมันอาจจะหน่วงๆเดี๋ยวสักพักนึงเขาก็จะลด
หน่วงนิดหน่อยเรียกว่าหน่วงนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ก็มึงดูคนดิอะไรอ่ะพันสี่ร้อยห้าสิบยังต่อคิวอีกข้างนอกอีกร้อยหนึ่งอ่ะ